สวัสดีค่ะผู้รักบอนสีทุกท่าน วันนี้ป้าสุจะนำเสนอบอนสีตัวใหม่เป็นบอนใบไทยนะคะ แล้วก็หูฉีกไม่ถึงสะดือ พื้นใบสีเหลืองกัดด้วยสีปูน สีชมพูปูนนะคะ กระดูกเส้นร่างแหก็จะเป็นสีเขียวนะคะ ก้านสีเปลือกมังคุดเป็นบอนใหม่ชื่อนางสาวสุภาพรนะคะ เป็นการตั้งชื่อใหม่ การตั้งชื่อเนี่ยก็จะเป็นสะท้อนอัตลักษณ์ผ่านบอนสีนะคะ ก็จะมีขนบธรรมเนียมประเพณีว่าถ้าเป็นรูปใบโพหูย่อยกลมก็จะหมายถึงลิงถึงยักษ์ ส่วนมากก็จะอยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะ เขาก็จะมีอย่างนั้น ถ้าใบกว้างใบกลมก็จะแทนถึงความสว่าง ความมีสกุลใจคอกว้างขวางบุคคลสำคัญ ถ้าเป็นใบไผ่ใบหอกก็จะถึงหมายถึงอาวุธอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่นอาวุธต่างๆเนี่ยจะใช้ใบหอกใบหอกนะคะ ถ้าใบไทยก็จะเป็นส่วนมากก็จะตับขุนช้างขุนแผน ตับนกเงี้ยค่ะ จะเป็นบอนใบไทย สีม่วง ถ้าพื้นสีม่วงนะคะ ก็จะเป็นความประทับใจ ความมีความคิด ความเจ้าสำราญ ความสำรวมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าสีจางอ่อนก็จะหมายถึง ถ้าพื้นสีจางอ่อนหมายถึงสตรีเพศ ผู้มีอายุน้อย ผู้เยาว์ หรือผู้หญิงสวยๆ อย่างเช่นนางสาวสุภาพรเงี้ยค่ะ เขาก็จะเป็นพื้นสวยๆแบบนี้ พื้นสีจางๆอ่อนนะคะ การจดทะเบียนก็ไม่ยากเพียงเราเป็นเจ้าของบอนที่เราผ่าเอง ผ่าออกมาแล้วอาจจะแผงมาเป็นแบบนี้ เราก็เอ่อจดชื่อพ่อแม่เขาไว้ แล้วก็ผ่าให้ครบสามรุ่น สามครั้งถ้าไม่แผงเราก็เอาไปขอจดทะเบียนกับสมาคมเขานะคะ แต่ถ้าเป็นชื่อเก่า สมมุติเราจะใช้ชื่อขุนช้างขุนแผนเงี้ยเขามีอยู่แล้ว เราก็ไม่ควรไปจดใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นบอนที่สูญหายไปแล้ว สมมุติขุนแผน ช้างขุนแผนโบราณได้หายไปแล้ว เราต้องการจะจดซ้ำ เราก็ต้องประกาศก่อนว่าใครมีขุนช้างขุนแผนรุ่นเก่าอยู่ไหม ถ้าไม่มีเราขอชื่อนี้นะ ลองขอประกาศลงประกาศนะคะ สักสามเดือน ถ้าไม่มีใครเราค่อยใช้ชื่อเก่าได้ เพราะบอนที่บอนเก่าๆก็จะสาบสูญหายไปนะคะ ที่แน่ๆคือเราต้องเป็นเจ้าของบอนเอง ผ่าแล้วไม่แผงถึงสามครั้ง เราถึงค่อยยื่นจดทะเบียนนะคะ เราต้องรู้ประวัติของเขาด้วยพ่อแม่เขามาจากไหน ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ